รับแบงค์นะครับ BTS รับแต่แบงค์20แบงค์เดียว ไม่รับแบงค์50ด้วยกัน แม่ดูนี่เลยนี้เราอยู่ไหนอ่ะแม่รู้แม่ตอนนี้เราอยู่ทางตรงไหนอ่ะสีเหลืองอยู่ไหนอ่ะ
สีเหลืองอยู่นี่
แม่คะเดี๋ยวเราจะไปนี่ใช่ไหมบางหว้า
อ๋อไปบางหว้า
อยู่นี่บางหว้านี่ใช่ไหม
อ่า
แม่คะถ้าพี่เขาถามไปไหนเราบอกว่าไปพญาไทโอเคนะ แม่เอาแม่เรียกว่าไปพญาไทโอเคไหม
โอเค
โอ้ย เอา
ตอนนี้ทำอะไรครับ
แม่คะจะจิ้มที่สนามเป้า แม่จิ้มที่สนามเป้านะ
ตามโทริมาดูซื้อตั๋วกันเลยนะ
เสร็จแล้วนะพญาไท
อ่าฮะ
คะทุกคนว่าน้องโทริจะซื้อตั๋วกันยังไง
กี่บาท
กี่บาท16 บาท
อ๋อ
แม่เอาแบงค์ไปใส่ แม่เอาเหรียญหรือแบงค์ไปใส่แม่ ถอดเลยไหมแม่
อ่ะ ใส่เลย อ๋อ
อะไรอยู่
โอ้โห
นี่เห็นไหม
ไหน
ตั๋ว
เป็นแบบไงตั๋วคืออะไร
แบบ นี่ตั๋วจะเป็นอย่างนี้ตอนนี้เราอยู่ที่สายสีเขียวอ่อนใช่ไหม ถ้าเราอยู่ที่สายสีเขียวอ่อนเราจะไปสายสีเขียวเข้มใช่ไหม
อ๋อ
แม่เดี๋ยวแม่อุ้มโทริโอเคไหม
อ่ะเข้าไปดิ
เอาไปอย่างนี้
เข้าไปสิ อ๋อมามามา เออ แม่ก็ให้น้องเข้าไปเลย
โอ้โทริจะลอย แม่คะแม่มาไป แม่คะผมจะไปสยาม โอเคเราต้องขึ้นทางนี้
อะไรนะ
แม่ทางไหนไปสยาม
ตอนนี้เราอยู่ไหนอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
ในสมรภูมิเราจะไปสยาม
เราต้องไปต่อรถที่สยาม
เราจะไปบาง BTS บางหว้านี่
อ๋อเราจะไปต่ออันนี้ BTS บางหว้าอันนี้คือสายสีอะไรนะ
เขียวอ่อนเนี่ยเขียวอ่อน
แล้วอันนี้คือสายสี
เขียวเข้ม
อ๋อโอเค
ไว้ไปพญาไทโอเคไหม
โอเค <laughs> อ่ะไป โอเค
แม่เรารีเก็บไว้ก่อนนะ
ได้ได้
แม่ครับแม่ที่สถานีบางแม่คะถ้าสถานีบางหว้าแล้วแม่ไปขึ้นทางนู้นโอเคไหม
อ๋อโอเค
แม่คะ ให้เราต้องเก็บบัตรไว้ดีๆใช่ไหม
เอออ่ะไป
มาขึ้นไปกัน ขึ้นเป็นสิค่ะ
อ่ะไปขึ้นไปเลย
แม่ไปที่สถานีบางหว้ากันค่ะ รถมายัง ไม่มา แม่ครับเดี๋ยวสยามคุณรู้จักเลยตรงนั้นตรงนี้แม่ แม่ยืนดูรถตรงนี้
โอเคโอเค ยืนยังไงอะ
ยืนอย่างนี้เดี๋ยวรถจะมามีลายด้วยรถไฟฟ้าจะมีลายของคน
โอเคโอเค
แม่มาแล้ว
ไปไหนยืนตรงนี้สิ
แม่ดูนี่แมปใหม่เนี่ยแมปใหม่ อันนี้คือแมปใหม่แม่ดูนี่เป็นแบบใหม่ด้วย
อ๋อโอเค
นะครับถ้าแมปใหม่ถ้าแมปธรรมดาจะเป็นแบบนี้วิ่งแบบไฟก็จะกระพริบอย่างนี้แล้วก็ไฟก็จะวิ่งอย่างเงี้ย จริงๆเธอเป็นแอร์พอร์ตเรลลิงไปนะ
อ๋อเหรอ
ราชเทวีก็จบต่อไปก็สยามแล้ว มันจะมีราชเทวี สยาม และต่อไปก็ถึงแล้ว
อ๋อแล้วเราไปไงต่ออ่ะ
แม่เราก็เปลี่ยนรถทางนี้
อ๋อ
เพื่อเราจะไปทางนี้
เอาเหรอ
ถ้ามันก็อยู่ชั้นเดียวกับเราไง
เอาอยู่ชั้นเดียวกันเลยใช่ไหม
ถ้ามันก็อยู่สายสีลมกับสายสุขุมวิทก็อยู่ชั้นเดียวกัน
อ๋อฮะ โอเคโอเค
ข้างบนเนี่ยสนามกีฬาห้าแยกก็ไปห้าแยก ลาดพร้าว นั่นเลยสยามแล้วดูนี่
โอเค
สถานีต่อไป สยาม ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสีลมได้ที่สถานีนี้ ประตูรถจะเปิดด้านขวา Next station สยาม Interchange with Silom Line.
ไปไหนทางนี้นะโอเคโอเคอ่ะโอเค
สยามแม่เดี๋ยว แม่เราต่อด้านนั้นเลยนะเอารถมาพอดีเลย
เอารถมาพอดีเลยเหรอ
เจ้าเห็นนั่นไงแม่รถมาพอดีเลย
อ่ะก็ อ่ะไปเลยเข้าไปเลย อ่ะยังเข้าได้อยู่เข้าได้อยู่ป่ะ อ่ะยืนตรงนี้ก็ได้มายืนตรงนี้
สายสีลม
มาตรงนี้ตรงนี้
นี่เราอยู่ที่สยาม สถานีต่อไป สถานีต่อไป
อันนี้เราอยู่สายสีอะไรแล้ว
สายสีลม
สายสีลม
ใช่ เรียกอยู่สายสีลมนะนั่นน่ะสายสุขุมวิทอันนี้เรียกว่าสายสีลม
อ๋อ
ใช่ มี
แล้วถ้าเป็นสีสีก็เรียกสีอะไรอ่ะ
สายสีเขียวเข้ม
อ๋อนี่คือสายสีเขียวเข้ม
แล้วก็เป็นสายสีลมข้างบนก็จะเอาข้างล่างมา
สถานีต่อไป ราชดำริ Next station ราชดำริ
ราชดำริ อันนี้ไงราชำริ ใจดี
COVID-19. Passengers are required to wear face masks before entering the BTS SkyTrain system. Please keep your mask on throughout your journey. Avoid directly facing other passengers and refrain from talking.
ตอนนี้ราชดำริ เราจะไป BTS บางหว้าแล้วก็แค่นั่งไปกลับแต่ว่าไม่ได้ขึ้นขบวนนี้แล้วใช่ไหม ก็ลงไปดูชมแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปขึ้น ทางนู้นใช่ไหม ใช่ไหม สถานีต่อไป อันนี้เป็นแมปใหม่อีกแล้วเจอแมปใหม่ แค่ดูหน้าข้างบน ต้องจะเป็นสถานีพหลโยธิน59ที่ยังไม่เปิด สารแดง BTS สารแดง อันนี้เราจะไปที่สถานี สถานีเนี้ย บางหว้า แค่นั่งเล่นเฉยๆอ่ะไม่ได้นั่งไปกลับนะ BTS ที่2 ชั่วโมงแล้วนะ MRT ที่3 BTS MRT อ่ะโอ้โหได้เยอะสุด BTS ก็ได้เยอะแต่ว่า Airport Link ได้น้อยที่สุดเลยอ่ะ มันคิดเด็กเนี่ยนะ แล้วให้แลกมาเพิ่มอีกรอบอ่ะ เพื่อจะ ให้เด็ก เสียตังค์ทั้งผู้ใหญ่เสียตังค์ โอ้โหแบบ ไม่ได้ Airport Link อ่ะ มันจนเบื่อ Airport Link ไปหมดแล้วอ่ะ MRT สถานีต่อไป มองมัวๆเลย โอเคเดี๋ยวตอนนี้เปิด ให้มันสุดนี่ก็ต้องเสียงดังมาก
ศาลาแดง
ใช่ไหมแม่ สารแดงแล้ว สารแดงช่องนนทรีใช่ไหม สารแดงก็เปลี่ยนรถได้ใช่ไหม เปลี่ยนไปมหานครข้างล่างเป็นสี ข้างหน้าก็เป็นสถานีสีลม ปีดปีดปีดตอนนี้ อยู่ที่สถานี สารแดง สมัยก่อนมันตั้งชื่อว่าสถานีสารแดงเพราะสมัยก่อนน่ะมันมีศาลา แดงอ่ะแล้วมันเป็นศาลาข้างบนก็เป็นสีแดงอ่ะ เขาเลยตั้งชื่อว่าสถานีสารแดง เพื่อจะ สถานีบางเคสมัยก่อนมันก็จะต้องชื่อว่าลังเค <laughs> วันนี้อ้าวตอนนี้เราอยู่ที่สถานี ช่องนนทรีแล้วเมื่อกี้สารแดงเนี่ยช่องนนทรี แล้วต่อไปด้วยสุรศักดิ์สะพานตากสิน โอเคไหมครับ เดี๋ยวกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ทุกคน แม่เดี๋ยวหนูคอยดูสายสีทองด้วย โทริให้นี่ไง ถ้าโทริเรียกสายสีทองเดี๋ยวโทริเห็นเดี๋ยวโทริเรียกนะ ถ้าโทริเห็น
ก่อนเข้าระบบรถไฟฟ้า
ทอง
และตลอดเวลาที่ใช้
พ่อเคยเห็นแล้วสายสีทองพ่อเคยเห็นแล้วนะ
ภายในขบวนรถ และหลีก Station พุทธากาศ
แม่ครับ ทากาแล้ว ไม่ใช่เป็นตลาดใช่นี่แกตลาดลงเรือพุทธากาศ ตลาด พุทธากาศโอเคนะ สถานีต่อไป ไปทางบางหว้า Next station ไปทางบางหว้า โรมิโร
ปิดไหม
Thank you.
อ่า
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้แม่จอยกับน้องโทริในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาก่อนค่ะ บ๊ายบาย